สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายปนคนชาวเขื่อนมื้อนี้พามาเบิงค่ะ พี่น้องค่ะ วิธีการเฮ็ดส้มปลาเฮาเนาะ ส้มส้มโบราณค่ะพี่น้องค่ะ ไม่มีดินประสิวไม่มีสารกันบูดอะไรทั้งนั้นค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เราทำเองค่ะ พี่น้องเป็นปลาเขื่อนเนอะค่ะ ปลาเขื่อนสดๆเลยเนี่ยเนี่ย วิธีการทำค่ะพี่น้องตอนนี้กำลังสิ ใส่เข่าเนาะค่ะ ปลาส้มต้องมีข้าวเนอะค่ะต้องมีข้าวเหนียวกระสันมันก็สิบ่สมเนาะค่ะ มันจะไม่เปรี้ยว จ้ะ เรารับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นบ่มีสารกันบูดบ่แต่งสี ไม่แต่งสีนะจ๊ะ ไม่ใส่ดินประสิวเป็นปลาส้ม เฮ็ดเองแบบโบราณตะพอตะแม่พาเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ เป็นปลาเขื่อนนะคะ ฉันบังมือบ่นี่เธอฉันบังมือเธอวะ ฉันมาทางนี้ดีกว่า นี่จ้ะ เราจะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้องเพื่อนว่าปลาส้มมันเป็นหยังก็เป็นส้มมันก็เป็นจังซี่ล่ะนี่ <laughs> คั่นคั่นคลุกไปคลุกมาคลุกไปคลุกมาจนเป็นส้มคั่นจนเป็นส้มคือว่าล่ะค่ะ นี่จ้ะ เนี่ยเด้อพี่น้องสัวสิเป็นได้ใส่เวลาแบบ เบิดมือเลยนี่ <laughs> ตั้งแต่เช้าแม่นบ่ ตั้งแต่เช้ากระทั่งเดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงห้าโมงแลงค่ะห้าโมงกว่าแล้วนี่ เพราะว่า กว่าเฮาสิเอามาทำความสะอาดขอดเกล็ดขอดหยังล้างทำความสะอาดแช่น้ำเกลือนะคะล้างบ่รู้ว่าจักกี่น้ำค่ะพี่น้อง
อ่อนจังซี่
เออ คั่นจนเป็นตัวอ่อนแบบนี้ค่ะพี่น้องจนเพิ่นพับได้อ่ะ หางกับหัวจูกันนะจังจังเอาได้นะคะพี่น้องค่ะ
มีตัวยังไง
เนี่ย มีตัวใหญ่ๆเอฟเอฟเลย
มันก็บ่ใหญ่ปานนั้น มันมีดอกตัวใหญ่หมดแล้วมั้ง
นี่ไง
เก่าซุ่มร้อยห้าสิบให้เพิ่นเลย จังโลดจังเลย
เนี่ยพี่น้องสังเกตได้เด้อ ว่าพี่น้องไปซื้อส้มปลาถ้ามันออกแดงจึงครึ่งน่ะคือเพิ่นใส่ดินประสิวอันนี้ของเราไม่มีนะคะใส่เกลือใส่ อ่าใส่ข้าวใส่กระเทียมนะคะปรุงรสนิดหน่อยนะคะพี่น้องจ๋าบ่มีอีหยังมากมาย จะเป็นแบบนี้นะคะผู้ใดซื้อไปบ่ต้องคิดเลยว่าสิใส่สารอีหยังบ่เนี่ยเฮาทายให้เบิ่งเลยค่ะพี่น้องว่าเราไม่ได้ใส่นะคะเราใส่เกลือใส่กระเทียม แล้วก็มีชูรสนะคะมีชูรสอันนี้มีชูรสนิดหน่อยจ้ะพี่น้องบ่ได้ตัวนะคะแต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ดินประสิวค่ะ อ่าไม่มีสารกันบูดเด้อ ถ้าผู้ใดสั่งมากก็ส่งให้ค่ะพี่น้องค่ะส่งทางไกลเขาก็จะเอาแบบใหม่ๆแบบนี้ให้นะคะ สองวันสามวันถึงพอดีกินเลยค่ะพี่น้องเราจะไม่ทำแบบ เอาเอาเอาอันเก่าให้เด้เขาสิบ่เอาอันเก่าเขาสิเอาอันใหม่ๆแบบนี้นะคะ
ย่างกระเทียมไปเยอะเลยเนี่ย
ค่ะ คุณเข้าไปคุณแล้ว
ได้
เราไปนู่นเลย
ไปทำไม
จักแล้วเธอใส่ไปค่ะ
ก็จะใส่นี่แล้วก็สิ
อ๋อจ้ะจ้ะไม่เป็นไร นี่ค่ะพี่น้องค่ะ สั่งได้นะคะ ผู้ใดสนใจ
คนละครึ่งก็ยังได้ครับ เอาคนละครึ่งคนละสามบาทนี้
เริ่มบินไปตลาดเลยกว่าเขาส่งอันไล่มาให้
อ่าพี่น้องเดี๋ยวเรามาถ่ายเบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ยวิธีการทำปลาส้ม
บอกเลยเขามาบอก
ไม่มีสารอะไรเลยค่ะพี่น้องบ่มีสารกันบูดบ่มีสารแปลกปลอมอีหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
แม่นเจ้ามีแบ่งพันบ่
ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่น้องค่ะ
อยู่ไม่นั่งก่อน
คลิปนี้จะมาสั้นๆนะคะพี่น้องเนาะมันอยู่นอกสถานที่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ